ผัวฝรั่งอยู่โรงพยาบาลวันที่สอง ร้องไห้ตลอด ถามว่าเราออกมาแชร์เรื่องนี้ทำไม มันอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆรุ่นหลังๆที่มีสามีรุ่นนี้แล้วอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ เราเป็นคนไทยที่แต่งงานมากับฝรั่ง เราอยู่ที่นี่คนเดียว เราไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่นะคะทุกคน การที่เรามีเพื่อนในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งอะชีวิตเราอะมันดิ่งอะทุกคน มันดิ่ง มันเสียใจ มันไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ย เข้ามาอ่านคอมเมนต์ เข้ามาอ่านคำแนะนำของน้องๆ ซึ่งบางเรื่องบางราวเราไม่รู้เลยว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของน้องๆทุกคนที่เขียนมาแนะนำว่าพี่ควรทำแบบนั้นควรทำแบบนี้ สิ่งที่น้องๆแนะนำมาเนี่ย มันเป็นคำแนะนำที่บริสุทธิ์เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราเห็นกันแค่ในโซเชียล แต่เราแนะนำในทางที่ดีให้กัน แล้วพี่ก็นำไปใช้ นำไปคุยกับหมออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คือทุกคอมเมนต์คือกำลังใจที่ดี อาการที่เราเครียดเราอะไรอย่างเงี้ย คือนั่งร้องไห้คนเดียวมันดิ่งอะทุกคน แต่พอเวลาเรามาอ่านคอมเมนต์ คนนั้นเป็นกำลังใจให้ คนนี้เป็นกำลังใจให้ คือมันมีความรู้สึกใจฟูทุกคน เราเพิ่งรู้ว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคน แล้วก็กำลังใจทุกๆคนที่คอมเมนต์กันมา แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคำแนะนำพี่นำไปใช้ นำไปคุยกับหมอ แล้วก็หลายๆเรื่องที่พี่เอามาพิจารณา แล้วก็คุยกับหน่วยงานราชการ ก็ขอบคุณมาก อันนี้พี่ก็จะมาเล่าต่อ คือวันเมื่อวานนี้เป็นวันที่2ทุกคน วันที่2เนี่ยแกก็คือถึงจะเป็นโรคสมองเสื่อม แต่มันไม่ได้เสื่อมตลอดเวลาใช่ไหมคุณ มันไม่ใช่ว่าจำใครไม่ได้เลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็ไม่ใช่ บางครั้งแกก็จะเพ้อเจ้อคุยไปถึงเรื่องสมัยแกทำงานยังหนุ่ม ยังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สมัยตอนที่แกยังเด็กๆอะไรเงี้ย แกก็เล่าแบบว่าเป็นบางครั้งเป็นความจำดีๆที่แบบเป็นเรื่องสนุกสนานเงี้ย แกก็จะมาเล่า เราก็เออดีเนาะอย่างเงี้ย ก็คือตามน้ำ เขาเพ้อเราก็เพ้อตามเพื่อความสบายใจของเขาเนาะ เขาจะได้ไม่เครียด แต่พอเขาหลุดจากตรงนั้นมา เข้ามาในโหมดปกติ ก็ร้องไห้อีก ว่าฉันกำลังจะจากไป ฉันไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เอาจริงๆแล้วเราก็บอกเขาเลยว่า คือปลอบใจเท่าไหร่ก็ มันก็ไม่ได้นะ เหมือนกับถ้าเกิดขึ้นกับเราทุกคน เราก็คงจะเสียใจเหมือนกัน ถ้าเราทำใจไม่ได้ อย่างคนไทยก็คงจะแบบไหว้พระสวดมนต์ขอให้แบบว่า สุดท้ายลมหายใจสุดท้ายในชีวิตขอให้เราไปสู่สุคติด้วยอะไร ก็จะประมาณนี้ แต่ฝรั่งเขาไม่ใช่ไงทุกคน เขาไม่ใช่ อย่างสามีเราเนี่ยเขาไม่นับถือศาสนาอะไรเลย ฉะนั้นเราจะมาพูดให้เขา เธอต้องปลงต้องอะไร เขาไม่เข้าใจหรอกค่ะ คำว่าปลงคืออะไร ทำไมต้องปลง ฉันกำลังเสียใจอยู่อะไรประมาณนี้ เราก็เลย ไปคุยกับเพื่อน ร่วมงาน ที่ทำงาน แล้วก็เขาก็คุยให้ฟังว่า พ่อสามีเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน3เดือน เขาก็อยู่มาได้ถึง2ปี เราก็เอากำลังใจตรงเนี้ย มาเล่าให้สามีฟัง พอแกร้องไห้ปุ๊บ เราก็จับมือแกบอกว่า เธอ ฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟัง เธอฟังอันเนี้ย แล้วเธอจำคำฉันไว้นะ คนที่อยู่กับเธอ แล้วรู้ว่าเธอเป็นอย่างไร คือฉัน หมอเขาไม่ได้อยู่กับเธอตลอดเวลา เขาบอกว่าเธอกำลังจะจากไป เธอเสียอกเสียใจ ฉันจะเล่าให้เธอฟัง มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาป่วยเป็นมะเร็ง หมอบอกอยู่ได้ไม่เกิน3เดือน เธออยากจะกินอะไร อยากจะทำอะไร เธอทำไปเลยชีวิตนี้ เพราะว่าเธอไม่เกิน3เดือน เธอจะจากไป ไม่เกิน3เดือนนี่หมายถึงว่า ในระยะ3เดือนอาจจะอาทิตย์หน้า หรืออีก2อาทิตย์ หรืออีก3อาทิตย์ แต่ไม่เกิน3เดือนแน่นอน หมอบอกเช่นนั้น ถามว่าทำไมเยอรมันหมอต้องพูดให้คนไข้รับรู้เรื่องแบบนี้ มันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขาค่ะ ที่เขามีสิทธิ์จะรับรู้เรื่องกับชีวิตของเขา แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็หมอก็จะบอกญาติ เพื่อไม่ให้ เกิดความที่ว่าถ้าคนไข้รู้ก่อนอาจจะเสียชีวิตก่อนด้วยการที่ตรอมใจอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้สามีเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ คือเหมือนกับตรอมใจ แกก็ไม่ยอมกินอาหาร ไม่ยอมดื่มน้ำ ไม่ยอมอะไรนะ ก็ไม่ยอมกิน เราก็เลยบอกว่าเธอ เมื่อวานเราก็ไปเฝ้า เราไปที่ทำงานแป๊บนึง แล้วก็กลับมาดูแก เราก็เลยบอกแกว่าเล่าเรื่องของผู้ชายคนนี้ให้ฟัง ว่าเขาอยู่ต่อมาอีก2ปี โดยที่เขาแข็งแรงมาก เขาเดินไปช้อปปิ้งไปนู่นไปนี่ เขาทำกิจกรรมอะไรทุกอย่างได้หมดเลย ขนาดว่าอยู่ได้ไม่เกิน3เดือน เขายังไอ้นี่เลย เขายังอยู่เป็นปี2ปีเลยเธอ แล้วอย่างเธอเนี่ย เธอบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่า อย่าเชื่อหมอมาก หมออะเชื่อไม่ได้หรอก บางทีก็วินิจฉัยผิดวินิจฉัยถูก บางทีก็ พูดผิดบ้างถูกบ้าง เราจะไปเชื่อเขาทุกคำไม่ได้ ถ้าเราเชื่อเขาทุกคำ เราก็จะเสียใจ เธอเป็นคนบอกฉันเอง เธอเป็นคนบอกฉันเอง ว่าเวลาไปหาหมอ เราอย่าไปฟังคำหมอทุกคำ เพราะหมอก็มีสิทธิ์วินิจฉัยผิดเช่นกัน แล้วตอนนี้ทำไมเธอถึงเสียใจกับคำของหมอล่ะ ทำไมเธอไม่ฟังฉันล่ะ ฉันมาเล่าเรื่องดีๆให้เธอฟังเนี่ย หลายๆคนที่หมอบอกว่าจะจากไปเมื่อนั่นเมื่อนี่ เขายังมีชีวิตอยู่กันอยู่เลย เขายังเดินช้อปปิ้งกันอยู่เลย ซึ่งพอแกได้ยินเรื่องแบบนี้แกก็เหมือนแบบเหมือนตื่นอะทุกคนเหมือนตื่นจาก พะวงอะ เราก็บอกว่าก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นที่เธอจะไปเสียใจเรื่องตรงนี้ว่าเธอกำลังจะจากไป ที่แล้วเธอก็กำลังจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเสียอกเสียใจ เธออย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้น รู้ไหมทุกคนว่าแกคิดไปถึงไหนแกคิดถึงไปถึงว่าแก ต้องถูกฝังอยู่ในดินอะไรประมาณเนี้ย แกต้องถูกฝังอยู่ในดินฉันแล้วแกก็ร้องไห้ว่าชีวิตฉันจะต้องถูกฝังอยู่ในดิน เราก็เลยบอกแกว่าฟังเรื่องดีๆอันนี้นะแล้วจำไว้ อย่าไปจำคำที่หมอบอก ทุกคำ จำเรื่องนี้ไว้แต่หมอให้ยาเรามากินเราก็กินเพื่อสุขภาพเราจะได้แข็งแรง ตอนนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องกินอาหารก่อน ฉันจะวางแผนให้เธอเป็นสเต็ปก่อนอย่างแรกเธอต้องดื่มน้ำ เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอที่ร่างกายต้องการเพราะการที่เธอไม่ดื่มน้ำไม่กินอะไรเลยทำให้ร่างกายขาดน้ำทำให้ร่างกายเธอขาดอาหารแล้วเราจะสู้ต่อได้อย่างไร เธอรู้ไหมคำที่หมอพูดอาจจะไม่เป็นจริงถ้าเราทั้งกินเรากินอาหารเราดื่มเต็มที่คือเราทำ ส่งสารอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เมื่อเราแข็งแรงขึ้น ฉันจะพาเธอไปหาหมอ ไปบอกหมอว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่จริง เราต้องชนะเราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ เธอจะร่วมมือกับฉันไหมถ้าเธอร่วมมือเธอก็ต้องกินเธอก็ต้องดื่ม ฉันเชื่อฉันอยู่กับเธอตลอดเวลาฉันเชื่อว่า เธออยู่ได้อีกหลายปี จริงๆมันเป็นคำปลอบโยนนะทุกคนจริงๆเราก็ไม่ได้รู้หรอกเราไม่ได้มีความรู้เรื่องหมอเรื่องอะไรเราไม่มีความรู้อะไรเลยบอกตรงเราแค่ปลอบใจเขาเพราะว่านึกถึงตัวเองว่าถ้าเกิดเรารู้ว่ามีเรากำลังจะจากไปเนี่ยเราก็คงจะเสียใจเช่นนี้เหมือนกันแต่สามีเรา แกเป็นคนที่ได้รับ คำพูดจากหมอโดยตรงฉะนั้นแกก็คิดไปถึงว่าถ้าแกต้องอยู่ใต้ดินอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแกก็แบบว่าแกกลัวทุกคน แกกลัวว่าถ้าแกต้องถูกฝังแบบนั้นแบบนี้เราก็บอกว่าอย่าไปคิดถึงตรงนั้นเราคิดถึงว่าเราจะได้ไปช้อปปิ้ง เราจะไปซื้อของด้วยกันฉันจะขับรถพาเธอไปซื้อของ เธออยากกินอะไรเธอก็หยิบใส่รถเข็นส่วนฉันก็จะเข็น เนี่ยแบบเนี้ยมันจะดีกว่าที่เธอจะไปคิดถึงเรื่องว่าเธอจะอยู่ใต้ดินแบบนั้นแบบนี้จริงไหมถ้าเธอแข็งแรง ออกจากโรงพยาบาลฉันจะรับเธอกลับบ้าน พอแข็งแรงดีเราจะไปช้อปปิ้งด้วยกันแล้วฉันจะพาเธอไปหาหมอ เราต้องไปบอกหมอว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่จริงเพราะเธอก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าหมอพูดไม่ได้ว่าจริงทุกคำหรือเชื่อได้ทุกคำทุกคนพอแกได้ยินคำนี้ได้ยินที่เราพูดเราก็คือพยายามโน้มน้าวจิตใจเราพยายามที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเราพยายามที่ว่า โอ๊ยเธอจะกลัวทำไมทุกคนก็ต้องตายมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันทำร้ายจิตใจ ฉะนั้นเราก็จะ อยู่ในเหตุการณ์กับแกทุกอย่างปลอบใจแบบนั้นแบบนี้จนแกยอมดื่ม ยอมกิน เราบอกว่าถ้าเธอกินเธอดื่มแบบเนี้ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเธอก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดไม่ดื่มไม่กินอย่างเงี้ยไม่ดื่มไม่กินอาหารไม่อะไรฉะนั้นโรคที่เตรียมตัวที่จะแทรกซ้อนเธอเนี่ยมันก็เตรียมตัวแล้วว่าถ้าเกิดว่าเธอร่างกายเธออ่อนแอเมื่อไหร่นะฉันจะต้องเข้าไปในร่างกายเธอฉันจะต้องทำให้เธออ่อนแอมากที่สุดแล้วเธอก็จะหมดลมซึ่งถึงเวลานั้น เธอไม่ได้เป็นจากโรคที่เธอเป็นเธอไม่ได้เป็นจากที่ว่าร่างกายที่เธอเป็น เธอเป็นจากที่เธอ พยายามที่จะอดแล้วก็เสียชีวิตด้วยตัวเธอเอง เธอไม่ได้หมดลมหายใจเพราะว่าร่างกายเธอไม่ไหวไม่ใช่มันเป็นเพราะเธอไม่กินไม่ใช่เพราะโรคที่เธอเป็น ฉะนั้นเธอต้องเลือกเอาว่าเธอจะอยากจะมีชีวิตต่อไหมถ้าอยากมีชีวิตต่อกิน และฉันก็อยากให้เธอกิน อยากให้เธอดื่มอยากให้เธอมีความสุขที่สุดแล้วก็กินแล้วดื่มให้ร่างกายเราแข็งแรงที่สุดเราจะได้กลับบ้าน เขาถามว่าเราว่าเธอจะเอาฉันกลับบ้านจริงใช่ไหมเธอจะไม่พาฉันไปบ้านพักคนชราใช่ไหม เราคือจริงๆแล้วทุกคน ก่อนแรกนี้ที่แกออกจากโรงพยาบาลแล้วเราพาไปไว้ที่บ้านพักคนชราชั่วคราวแค่17วันถามว่าเราไปไว้ที่นั่นทำไมเพราะว่าเราต้องทำงาน คราวนี้ตอนนี้มัน เพื่อนร่วมงานก็กลับมาจากประเทศไทยแล้วคือเพื่อนร่วมงานไปประเทศไทยทุกคนตอนนี้เพื่อนร่วมงานกลับมาจากประเทศไทยแล้วเราก็ไปรับแกออกมาถามว่าทำไมไม่ปล่อยให้แกอยู่ที่บ้านพักคนชราจะมีคนดูแลดีกว่า เขาอยู่บ้านพักคนชราเขาผอมลงผอมลงผอมลงเพราะว่าเขาตรอมใจอะทุกคนบางครั้งเราไปหาเขาทุกวัน บางคนบอกว่าอ้าวทำไมไปหาทุกวันอาจจะอาทิตย์นึงไปหาสักครั้งหรือ2ครั้งไม่ได้หรอกค่ะทุกคน แกร้องไห้แกรอ บางครั้งเราไปบ้านพักคนชราช่วงที่อยู่บ้านพักคนชรานะคะเราไปเยี่ยมแกตอน 6:30 6 โมงเช้านะคะ 6:30 เพราะเราอะจะตื่นตี 4 ตี 4:30เป็นประจำเราก็ไปเยี่ยมแกแต่เช้าไปกินอาหารเช้าไปดื่มกาแฟด้วยกันอะไรด้วยกัน บางทีเราก็ไปช่วยแกพาแกเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างคือเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ซึ่งถ้าวันไหนเราเกิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องไปสายไอ้สายของเรานี่คือ 7 โมง แกรอแล้วทุกคน แกรอแล้ว แกจะบอกทำไมมาสายจังวันนี้ฉันรอเธอตั้งนานอะไรเงี้ยบางทีแกไม่ได้นอนแกรอเราตั้งแต่ตี 3รอดูนาฬิกาว่าเมื่อไหร่จะ 6 โมงเช้าแกก็เพ้อเจ้อพูดอะไรของแกไปเรื่อยเปื่อยเขาไม่ได้พูดอยู่ในกรอบในเรื่องที่คุยกันตลอดเวลานะคะไม่ใช่คืออาจจะพูดเรื่องที่คุยกับเราได้5 นาที10 นาทีอีกแป๊บนึงก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเหมือนแบบ ในสิ่งที่เห็น โดยที่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย บางทีก็บอกว่ามีคนมาหาบางทีก็บอกว่าฉันไป ทำงานเพิ่งกลับมาบางทีก็บอกว่า ฉัน ไปประเทศไทย ฉันเพิ่งกลับมา ประเทศไทยฉันไป ดูช้างไปอะไร คือแกจะชอบช้างมาก ชอบช้างมากๆ เวลาไปประเทศไทยเขาต้องไปหาช้างทุกครั้ง ซึ่งเราก็จะพากันไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะพากันไปดูช้าง ไปขี่ช้างมั่ง ไปดูช้างมั่ง เอาอาหารไปให้ช้าง คือเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดในชีวิตเขา ฉะนั้นแกก็จะเห็นช้างบ่อย เราก็ จะคือทำความให้แกสบายใจที่สุดอะไรประมาณนี้ ทีนี้ตอนนี้ แกกำลังตรอมใจ เราก็คุยกับแกนะ บอกแกว่าเธอทำใจดีๆไว้นะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หมอบอกว่าเธอกำลังจะไปเนี่ย จริงๆแล้วอะ ฉันอาจจะไปก่อนเธอก็ได้นะ เธอคิดดูให้ดี เพราะว่าถึงแม้ฉันจะอายุยังน้อยกว่าเธอ แต่มันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้ตลอดเวลา อีก1ชั่วโมงข้างหน้าไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเราต้องทำวันเนี้ยตรงเนี้ยให้ดีที่สุด แกก็ยิ้มหวานลุกขึ้นมากินอาหารกินขนมปังมาดื่มน้ำมาดื่มชาฉันต้องกินโอ้ก็กินแบบอร่อยอร่อยมากเลยทุกคนแกกินแบบอร่อยอร่อยมากเลยอะแล้วบอกว่ารู้ไหมเธอกินอย่างเงี้ยร่างกายเธอจะแข็งแรงเร็วคือมีใจใจมันฟูทุกคนใจมันฟูว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวอาจจะต้อง อนาคตอีกชั่วโมงข้างหน้ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้หรือว่า อนาคตอีก อาทิตย์หน้าเขาอาจจะได้กลับจาก โรงพยาบาลแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านซึ่งมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าฉันเคยทำอาหารให้เธอกินตอนนี้ฉันทำไม่ไหวแล้วเราก็บอกไม่เป็นไรมันจะเป็นไรได้ยังไงเธอก็ไปนั่งอยู่ในครัวส่วนเธอก็บอกฉันว่าให้ฉันใส่อะไรมั่งทำยังไงมั่ง แล้วฉันก็จะทำตามที่เธอสั่งไง ของก็จะออกมาอร่อยเหมือนที่เธออยากทำให้ฉันกินเหมือนแต่ก่อนซึ่งแกก็แบบยิ้มดีอกดีใจคือทุกคนคือกำลังใจตอนเนี้ย เริ่มจะดีขึ้นมาบ้าง วันเนี้ยเป็นส่วนวันเนี้ย เมื่อวานนี้เป็นวันที่2ที่เราเล่ามานะแกกำลังใจที่ก็เริ่มดีขึ้นมาเริ่มจะกินอาหารแต่วันเนี้ยจะเป็นวันที่3วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็จะไป หาแก แล้วก็จะไปดูซิว่าแกเป็นอย่างไรแต่ว่าเราไม่สามารถไปแต่เช้าได้เพราะว่าพยาบาลเขาก็จะไม่ให้เข้าเนาะเพราะเขาก็จะต้องดูแลแกทำความสะอาดร่างกายให้แกถามว่าบ้านพักคนชราดูแลดีไหมเขาก็ดูแลดีในระดับหนึ่ง แต่เราถามแกนะช่วงที่แกมีสติเราถามแกว่า อยู่โรงพยาบาลกับบ้านพักคนชราเธอว่าอันไหนดีกว่าเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลดีกว่านะ อาหารอร่อยกว่าแล้วก็ คือมีคนเอาใจใส่แกมากกว่า มันก็ เป็นเรื่องปกติเพราะว่าโรงพยาบาลเขาก็ มีคนเยอะแยะมากมายมีพยาบาลมีบุรุษพยาบาลมีหมออะไรเดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลาแต่สำหรับบ้านพักคนชราเขาก็มี มีคนเข้ามาดูแลแกนั่นแหละ แต่ว่าส่วนมากก็จะปล่อยแกไว้ในห้องคนเดียวเสียมาก แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาดู เพราะว่าแกให้ยาทางสายทางเข็มอยู่นะ ทางสายยางอยู่เงี้ยนะ ทางเข็ม บ้านเราเรียกอะไรนะ ทางสายยางเหรอ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ยังให้ยาทางนั้นอยู่ ฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาดูแกบ่อยๆว่าแกดิ้นไหม แกชักออกไหมอะไรไหม ซึ่งมันก็ทำให้แกมีเพื่อน แล้วเราก็ไปนั่งอยู่ด้วยตลอด บางทีเราก็ต้องออกไปทำธุระบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเยอรมันนะทุกคน <coughs> เอกสารมันเยอะ ไม่ใช่ว่าเขาอยู่โรงพยาบาลแล้ว เราจะไม่ต้องทำอะไร ฉันจะต้องไปยกเลิกพยาบาลที่เขามาที่บ้าน ฉันจะต้องไปเดินเรื่องยกเลิก ไปแจ้งเขา คือไปแจ้งเขาก่อนว่าไอ้ที่ว่า Tagpflege ที่เขาจะต้องมารับตอนเช้าแล้วมาส่งตอนเย็นเนี่ย เรารับเขาไปดูแล เราก็ต้องไปแจ้งเขาว่าตอนนี้สามีอยู่โรงพยาบาล ส่วนบิลอันนั้นอันนี้ที่ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายา ค่าโรงพยาบาล ค่าโรงพยาบาลครั้งก่อน ก็มา คือถ้าเรานอนโรงพยาบาลตามประกันของประเทศเยอรมัน ถ้าเรานอนโรงพยาบาลไม่ถึง 1 เดือน เราจะจ่ายวันละ 10 ยูโร แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 1 เดือน ก็ไม่ต้องจ่าย ก็นี่เป็นกฎหมายเป็นประกันของประเทศเยอรมันเขาจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งครั้งที่แล้วแกก็อยู่ไม่ถึง ไม่ได้ถึง ไม่ถึงเดือนใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาก็จะมีบิลมาเก็บเงิน ซึ่งเราก็ต้องไปโอนเงินแทนเขา คือเรื่องพวกเนี้ยเราจะต้องไปทำเรื่องแทนเขาเพราะเขานอนคาเตียง แต่เราก็ไม่บอกให้เขาฟัง เพราะว่าจริง ๆ แล้วแกก็เป็นคนขี้เหนียว ถ้าเรื่องเงินนี่แกจะแบบว่าใจจะขาดนะประมาณนั้น ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาแนะนำ วันนี้พี่มีความรู้สึกดีขึ้นเยอะ จากเมื่อวานนี้คือมีความรู้สึกแบบเสียอกเสียใจ แล้วก็มันดิ่งอะทุกคน แต่ว่าวันเนี้ยจากที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของน้องๆ เข้ามาคอมเมนต์เป็นกันเป็นร้อยๆ คือมันเป็นกำลังใจทำให้พี่ใจฟูมาก บอกตรงๆเลยว่า เราอยู่ที่นี่คนเดียว เราเหมือนอยู่คนเดียวในโลกทุกคน เราญาติพี่น้องก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ลูกก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ เราอยากจะบางครั้งการที่เราโทรไปคุยให้ลูกฟังให้ญาติพี่น้องฟัง เขาไม่เข้าใจเราหรอก เพราะว่าเขาอยู่ประเทศไทยเราอยู่ที่ประเทศเยอรมัน กฎหมายมันต่างกัน ฉะนั้นเขาก็ถามเขาแนะนำอะไรเราได้ไหม เขาก็แนะนำอะไรเราไม่ได้หรอก เขาก็ได้แต่ฟัง แต่ว่าน้องๆที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ หลายๆคนแนะนำแบบนั้นแบบนี้ อันนี้อันนั้น หลายๆคนแนะนำจากประสบการณ์ตรงทำให้พี่ได้ใจฟูขึ้น แล้วก็พยายามที่จะอ๋อแบบนี้ก็มีด้วยแบบนั้นก็มีด้วย เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันถึงแม้เราจะไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่ทุกคนคือเพื่อนที่ดี เพื่อนร่วมโลกที่ดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ และพี่ขอให้ทุกๆคนมีความสุข แล้วก็เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า พี่จะมาอัปเดตอาการของแกเรื่อยๆ ถามว่าทำทำไม น้องๆรุ่นหลัง หรือว่าคนที่เขาประสบการณ์อยู่เนี่ย บางคนเขาไม่ได้มีโลกโซเชียลเขาไม่ได้มานั่งพูดแบบพี่ เขาร้องไห้เขาร้องคนเดียวจริง ๆ เขาเสียใจคนเดียวจริง ๆ ฉะนั้นถ้าเขาได้มาดูคลิปพี่ เขาอาจจะมีกำลังใจขึ้น ซึ่งมันอาจก็จะเป็นบุญกุศลสำหรับพี่และสามีพี่ และก็ขอให้บุญให้น้องๆที่แนะนำเข้ามา ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศล พี่ขอขอบคุณทุกๆคนจากจริงใจ จากใจของพี่เอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ